จ้ามื้อนี้ยายต้อยสิพามาเที่ยว วิหาร เทพสถิตพระกิติเฉลิม เนี่ย จะพามาเที่ยววิหาร ก็จะเป็นศาลเจ้าของคนจีน ศาลเจ้าคนจีน พาไปชม อู้เสียงอะไรดังมากเลย มันจะสวยงามมากเห็นไหม งามคัก จะเป็น ศาลเจ้าคนจีน งามงาม พี่น้อง เห็นไหม จะพาขึ้นไปดูข้างบนนะ พาไปดูข้างบน อันนี้จะเป็นมุมน้ำตก จะเป็นมุมน้ำตก จะเป็นมุมน้ำตก แล้วก็ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปดู อยากมานำเสนอให้ เพื่อนๆได้ดู อยากไปนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ มันเป็น ศาลเจ้า เป็นศาลเจ้าของ คนจีนนั่นแหละ ศาลเจ้า นี่ อันนี้จะเป็นทางขึ้น ทางขึ้น ทางขึ้นไปดูวิหารเนาะ ขึ้นไปดูวิหารกัน อลังการงานสร้างไหมพี่น้อง ส้มไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นเทพอะไร แต่เรา อยากนำเสนอ เป็นของคนจีนเขา เขาก็นับถือเหมือนวัดบ้านเราแหละ เขาก็นับถือเหมือนวัดบ้านเฮานี่แหละ เห็นไหม แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ นี่เป็นโต๊ะนั่ง ที่ไหว้พระเขา กราบไหว้ ความเชื่อนะเนาะ ก็เหมือนวัดบ้านเรา นี่ไง
นี่แม่นั่งขัดสมาธิตรงนี้
เขา กำลังทาสีทำ ตกแต่งสิ่งใดที่มันไม่สวย องค์นี้จะเป็นเทพอะไร องค์นี้จะเป็นเทพ องค์เทพเจ้าราชา ชาไถจื้อ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ สาธุสาธุ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวและเพื่อนๆจงสำเร็จ องค์นี้เทพเจ้านาจาไถจื้อ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ องค์จุติ เดินขึ้นไปบนชั้นสองนะ เดินขึ้นไปบนชั้นสอง เราไปเที่ยวชมกัน เป็นตะเบิงตะเบิงพี่น้องเป็นตะเบิง เลยเอามานำเสนอเนาะ สวยงาม เวอร์วังอลังการ งามอีหลีพี่น้อง อันนี้จะเป็นเทพเจ้า อาริยบทต่างๆ เทพเจ้าหลากหลายพระองค์ โพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม เทพองค์ต่างๆล่ะจ้ะ เบิ่งโต๊ะไม้สัก สวยงาม สุดยอด งามอีหลีจ้ะ โอ้ยขึ้นบันไดแล้วเมื่อย เราจะไปเบิ่งเทพองค์ต่างๆเนาะ เทพองค์ต่างๆ ไทยแปะกิมแส อันนี้จะเป็นเซียนผู้เฒ่าเซียนผู้เฒ่า มื้อนี้ เฮาสิมาส้ม ท่านเซียน ไทยเสียงเหล่า กุง เหล่า กุงไทยเสียงเหล่ากุงพระศาสดา ลัทธิเต๋า จะเป็นลัทธิเต๋า อันนี้จะเป็นเซียนอีกองค์หนึ่ง เซียนอีกองค์หนึ่ง อันนี้จะเป็นเครื่อง ที่เขาใช้กันใน กษัตริย์ขัตติยราชพุ่นละติเนาะเฮาก็บ่จัก เนี่ย เป็นเซียน ไทยหยิกกิ่วโค้งกิ่วหลัง เทียนจุง พระนำเสนอจ้ะพระนำเสนอ สิ่งเล็กๆน้อยๆมาสู่เบิ่ง เป็นศาลเจ้า น่าจะไทยจื้ออยู่ชลบุรีจ้ะ มันเป็นศาลเจ้าที่ชลบุรี เฮาก็มาเบิ่งมาชม ศาลเจ้าที่สวยงาม ใหญ่อีหลีพี่น้องเวอร์วังอลังการ เป็นตะเบิง เขาข้ามอีกไปฝั่งหนึ่ง ข้ามอีกไปฝั่งหนึ่ง พูน มันสิเฮ็ดงามอีหลีพี่น้อง อันนี้มุมชั้นบนเด้ มุมชั้นบน สวยงาม เวอร์วังอลังการ พี่น้องมึงเนี่ย งามอีหลี มูลค่าเป็นพันๆล้าน พาเข้าไปเบิ่ง พาไปเยี่ยมชม อันนี้สิเป็น เซียนองค์ต่างๆ หรือว่าซั่นก็เป็นกษัตริย์ หรือเป็นกษัตริย์ ตอนนี้เราก็ลงจากศาลเจ้าจ้ะ เราก็ ลงจากศาลเจ้า เราก็ไปดูที่ต่างๆกัน เนี่ย จัดสถานที่ไว้สวยงาม เวอร์วังอลังการพี่น้อง ยังเบิ่งบ่ทั่วเด้ เบิ่งบ่ทั่ว มันหลายโพดมันเยอะ งามก็งาม สวยงามมากคลิปนี้กะ ยายต้อยกราบขอบคุณที่เขามาเยี่ยมมาชมฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องยายต้อยบ้านนอก มื้อนี้ยายต้อยพามาท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี มาเที่ยวศาลเจ้า หน้าจ่า ที่ชลบุรีอ่างศิลานะจ๊ะ ที่อ่างศิลาคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ